ปัญหาของชีวิตของทุกคนในโลกนี้เนี่ย มันเริ่มต้นมาจากความอยาก ทุกคนต้องมีความอยากด้วยกันทั้งสิ้นเนี่ย แต่ว่าไอ้สิ่งที่ควรจะอยากก็ไม่อยากเออ แต่ไอ้สิ่งที่ไม่ควรจะอยากกลับอยาก แต่ว่าเป้าหมายต้องการเหมือนกันคือ ต้องการได้รับความพึงพอใจอันสูงสุดดับทุกข์ได้ แล้วก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วมีความสุขเป็นนิรันดร แต่เนื่องจาก ดวงปัญญาไม่เท่ากันเนี่ย เพราะฉะนั้นผลที่ได้ จากความอยากที่ไม่ประกอบไปด้วยปัญญาหรือความรู้ยังไม่สมบูรณ์นั้น จึงเต็มไปด้วยความทุกข์ อย่างเช่นถ้า อยากได้อยากมีอยากเป็น แบบ โลกียทรัพย์นี่นะจ๊ะ ต้องการลาภยศสรรเสริญสุขอะไรแบบโลกโลกแบบโลกียทรัพย์อย่างนี้ชีวิตจะทุกข์ทรมาน จะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย แต่ว่าถ้าหากเรามีความอยากที่ประกอบไปด้วยปัญญา ศึกษาเรียนรู้มาจากคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งที่ควรอยากคืออยากดับทุกข์อยากหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เช่นเดียวกับพระองค์บ้าง อย่างนี้ ควรอยาก นะจ๊ะ เพราะไอ้ที่อยากอย่างไม่ถูกหลักวิชานี่เนี่ย จะสิ้นสุดได้ที่ที่เป็นสาเหตุให้เกิดปัญหา ปัญหาเหล่านี้จะสิ้นสุดได้เมื่อ ใจหยุดนะจ๊ะ ปัญหาจะสิ้นสุดเมื่อใจหยุดนิ่งเนี่ย โลกและสันติภาพก็จะบังเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่หยุดเสียทีจ้า